สวัสดีครับ มาดูคอนโด Ideo mobi จรัญ interchange นะครับ ก็ภายในห้องนะครับที่เราแตกต่างจากห้องอื่นตัวเครื่องครัวเรามี เครื่องกรองน้ำนะครับ built in เข้ามาให้เลยนะครับ เรามีเครื่องซักผ้าที่เป็นซักอบนะครับ สะดวกในการใช้งานนะฮะ แล้วก็มีตู้รองเท้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจก ทั้งตู้เลยนะครับ สามารถปิดแล้วก็ส่องกระจกได้ทั้งตัว สำหรับห้อง นั่งเล่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีชั้นวางทีวี พิงทีวี แล้วก็มีโซฟาเบดนะครับ เป็นหนังก็น่าจะใช้งานได้ทนพอสมควรเลย ก็จะมีโคมไฟนะครับที่อยู่บนห้องก็ตัวนี้เป็นโคมไฟของอีเกีย ตัวม่านนะครับก็จะเป็นม่าน2ชั้นนะครับ กันความร้อนได้ดีเลยทีเดียว ตัวผนังตัวนี้พิเศษนะครับ เพราะว่าเราทาสีพิเศษนะครับ ก็จะมีมุมบางมุมของห้องนะครับ เพื่อเราสามารถเขียนเอาปากกาเมจิกเนี่ยเขียนแล้วก็สามารถลบออกได้นะ อันนี้เป็นมุมที่มองเข้ามาจากทางระเบียงนะครับ มองเข้ามาในห้องนะ ซึ่งโครงการของอนันดาเองก็จะมีจุดเด่นที่เป็น Double Window นะครับ มีหน้าต่างที่2ชั้นนะครับ ตัวห้องนี่อยู่ตรงบริเวณ กลางของตัว U ของมุมตึกนะครับ ทำให้เทคลมได้ดีมากนะครับ ก็ทำให้เวลาเปิดหน้าต่างเปิดประตูเนี่ยลมจะพัดแรงนะไม่ร้อนนะ ด้วยความที่อยู่ตรงตัว U เนี่ยครับ ก็จะมีมุมตึกทั้ง2มุมเนี่ยช่วยในการบังแดด เวลาแดดที่ร้อนเกินไปเนี่ยก็จะถูกมุมตึกบังพอดีนะครับ วิวนี้เป็นวิวสระครับ มองน้ำนะครับ มองออกไปข้างหลังก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาบังนะครับ เข้ามาดูห้องนอนกันบ้างนะครับ ตัวเตียงเนี่ยข้างล่างเป็นลิ้นชักนะครับของอินเกียเนี่ยที่สามารถเปิดออกได้ทั้ง2ด้านนะครับ มีลิ้นชักอยู่4ชิ้น อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่1นะครับ แล้วก็จะเป็น ชั้นวางของนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานที่สามารถดูวิวหลังห้องได้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่2นะครับ ซึ่งกรณีที่อยู่กัน2คนหรือว่ามีของเยอะเนี่ย ก็สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ทั้ง2ตู้เลย เรามาดูห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำมาตรฐานนะครับ ตัวโถเนี่ยเราก็ได้ใส่ตัวดักกลิ่นไว้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนเริ่มโครงการเนี่ยบางห้อง ทางผู้พัฒนาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มจากห้องมาตรฐาน สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ